ครับ โอ้วันนี้อากาศร้อนมาก บรรยากาศตอนนี้ก็เกือบ40องศากับ39องศาเซลเซียส ขาดอีก1องศาครบ40องศาเซลเซียสนะ ข้างนอกแดดแรงมากครับแดดแรงมากๆข้างนอก แต่เราอยู่ในรถก็ ดีหน่อยครับรถคันนี้ติดฟิล์มไว้อย่างหนา เนี่ยเดี๋ยวเราอยู่กลางแดดอย่างเงี้ยคนข้างนอกไม่สามารถที่จะมองเห็นตัวเราได้เลย คันนี้ ดีสำหรับวิ่งกลางแดดครับ ไม่ดีสำหรับวิ่งกลางคืนนะ <laughs> รถคันนี้นี่6 โมงนี่6 โมงนั่งเข้ามานั่งรถนี่มืดตึ๊บปั๊บ อยู่ข้างนอกยังใสแจ๋วอยู่เลย แต่กลางวันนี่ยกให้เขาครับไม่ร้อน ติดฟิล์มไว้อย่างหนา วันนี้อีกวันหนึ่งครับที่เราเดินเมื่อคืนนี้เราเดินทางกลางคืน วันนี้เราเดินทางกลางวันครับ แดดแรงๆ เมื่อวานเราเดินทางกลางคืนบรรยากาศดีครับไม่ร้อน แต่วันนี้เราเดินทางกลางวันโอ้โหแดดร้อนมากครับ เนี่ยพี่ยักษ์ใหญ่อยู่ข้างหน้าเราครับ หลบทางให้เราละลงซ้ายละพี่ยักษ์ใหญ่ นี่วันหนึ่งที่เราจะเดินทาง มาดูอะไรบางอย่าง ครับ พอดี เจ้าโชเฟอร์เขาบอกว่า เขาจะ มาดูยางหน่อยวันนี้ ก็เลยว่างๆก็เลยมากับเขาหน่อย เขาบอกจะมาดูยางรถเนี่ยแหละครับคันนี้แหละครับ สงกรานต์นี้จะเดินทางไกลไปสกลนครครับ ก็เลยว่าจะมาดูยางรถหน่อย วันนี้เราไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นนะภาพอาจจะเคลื่อนไหวมั่งเพื่อนๆก็อย่าลายตากันแล้วกัน ไม้กันสั่นเราเมื่อคืนนี้เราใช้ไปนานหลายชั่วโมงอยู่ มันก็ชาร์จแบตเตอรี่ไม่ทันครับ เพราะไม้กันสั่นของเราใช้ไฟครับใช้ชาร์จแบตเตอรี่อยู่ชาร์จไม่ทันก็เลยไม่ได้พกติดตัวมาด้วย ก็เลยใช้ไม้ตัวนี้ไปก่อนมันก็เลยมีภาพสั่นๆไหวๆอยู่ โอ้พี่ใหญ่เรามาจอดตากแดดอะไรอยู่นี่เนาะ วันนี้ก็ใช้เส้นทางเดิมครับ นะเพื่อนๆเห็นแล้วเมื่อคืนนี้เพื่อนอาจจะไม่ได้เห็นอย่างนี้เพราะว่ามันมืดเมื่อคืนนี้มืดครับวันนี้เราใช้เส้นทางเดิมครับ มุ่งหน้า สู่ตัวจังหวัดเหมือนเดิม เนี่ยครับ ประเทศไทยนี่เก่งในการก่อสร้างครับดู barrier ครับเมื่อคืนนี้มองเห็น barrier พวกนี้โอ้โห ขวางถนนไปหมดดู เรื่องก่อสร้างยกให้พี่ไทยแล้วสร้างเก่งจริงๆ เนี่ยช่วงสงกรานต์จะถึงละเทศกาลสงกรานต์จะถึงละ ทางก็ไม่เสร็จ ดูรถจะติดอีกนานแค่ไหน เพื่อนๆที่จะใช้ถนนเส้น304จากฉะเชิงเทราจะขึ้นโคราชทำใจไว้เลยครับ ในช่วงเทศกาลทำใจไว้เลย ติด ทำใจอะไรล่ะครับติด เผื่อเวลาเอาไว้เยอะๆ เผื่อเวลารถติดครับ ยิ่งช่วงเขาหินซ้อนแถวบ้านผมมันยิ่งติดดีครับ ช่วงนั้น ทำสะพานด้วยยกสะพานด้วยอะไรด้วยโอ้โหติดยาวเหยียดครับเนาะทำใจ ใครจะเดินทางขึ้นภาคอีสานช่วงสงกรานต์ครับ ต้องทำใจกัน อย่างคันเนี้ยจะไปสกลนครนี่ก็โหต้องทำใจครับ เพราะว่าผมเคยไปมาละรู้รสชาติโธ่ ติดเนี่ยโหยบอกเลยว่า อยู่บนถนนนี่ แบบงุนหงิดอะปวดท้องปวดขี้ปวดเยี่ยวกัน รู้จะยังไง ผู้ชายก็สะดวกหน่อยครับ วิ่งลงข้างทางลงทุ่งนาอะไรได้ครับ เวลาปวดท้องฉี่แต่ผู้หญิงเราเดี๋ยวจะไปทางไหน ถ้าเป็นคนโบราณใส่ผ้าถุงมาก็ยังไม่เท่าไหร่ครับ เราเป็นสาวรุ่นใหม่ใส่กางเกงนิ้วแล้วเลย แล้วติดบนท้องถนนด้วย ยิ่งสนุกกันใหญ่ นี่ฮะดู ฝั่งโน้นเริ่มติดแล้วครับติดอะไรก็ไม่รู้ ติดเป็นสี่แยกก็จริงอยู่แต่ติดยาวเหยียดเลยครับฝั่งทางโน้นครับดูครับ ดู ว่าติดอะไรครับ เยอะจริงๆเลยเนี่ยขนาดวันธรรมดานะเนี่ยไม่ใช่วันหยุดด้วย ดูครับยาวขนาดไหนอ่ะ เนี่ยครับฝั่งตรงข้ามครับฝั่งนี้ยังฝั่งผมนี่ยังวิ่งสะดวกอยู่ฝั่งทางโน้นนี่นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจมันกับมันติดอะไรของมัน ที่วิ่งมาเรื่อยๆก็ไม่ติดนะครับมันติดตรงสี่แยกแหละไอ้ตรงทำทางตรงเนี้ย นี่ครับนี่วันปกตินะมันจะวันเทศกาล ถ้าวันเทศกาลคุณเอ้ยต้องทำใจครับ ยิ่งอากาศร้อนๆต้องใจเย็นๆครับขับรถขับลาครับ อากาศประเทศไทยร้อนมาก ดีตอนกลางคืนนะครับ เย็นสบาย เมื่อคืนนี้มีเวลาไปนั่ง รับลมอยู่ที่แถวแถว ชลบุรีหน่อย ก็อากาศก็เย็นสบายครับ ถึงบ้านดึกไหมเมื่อคืนก็ประมาณ 2:00นะครับ ขากลับรถไม่ติดครับถนนโล่ง ก็เลยใช้เวลาไม่นาน อย่างเงี้ยมันสบายนะเพราะว่ามันมีที่ร่มให้รถอยู่ นี่ฮะ ทำงานกลางแดดกันครับน่าเห็นใจครับ แต่ร้อนๆขนาดนี้ ทำไงได้เป็นอาชีพ อยู่ในรถนี่ก็ดีอย่างครับมันก็ดี ดีไง เพราะว่ารถเราติดฟิล์มหนาแล้วก็แอร์ก็เย็นมันก็ไม่เท่าไหร่ โอ้ถ้าออกมาข้างนอกนี่คุณเอ้ย ผิดกันกับฟ้ากับดินเลยออกมาข้างนอกอีก ที่อื่นก็มีฝนดีอะแต่ที่ ผมบ้านผมนี่ไม่มีฝนเลยอะฝนไม่ตก มีแต่แดดดีอย่างเดียว นี่ครับ ซ่อมทางทำทางกันครับ ระวังรถใหญ่ เราระวังรถใหญ่เบียดเรา พอทำทางปุ๊บมันจะบีบเลนเข้ามาครับ เราก็ต้อง ระวังรถใหญ่ทางด้านซ้ายครับ เพราะเขาใหญ่กว่าเราก็ต้องระวังเขาหน่อย นี่ครับดูก่อสร้างครับสองฝั่งเลยครับ แล้วเทศกาลจะไม่ให้รถติดจะไปไหนได้ครับ เบี่ยงซ้ายระวังนะ นี่เราบอก ที่ว่าเบี่ยงซ้ายครับเพราะว่าเรามีรถใหญ่อยู่ข้างๆ ท้องฟ้านี่เกลี้ยงเกลาเลยก็ไม่มีขี้เมฆเลยครับ มันจะให้ไม่ให้ร้อนจะไปไหนได้
อะไรเนี่ย
ทางเบี่ยงอะไร กี้เบี่ยงออกอันนี้เบี่ยงเข้า เนี่ยครับตรงทางเบี่ยงคอมันจะคอดครับ มันจะบีบมันตรงนี้ทำให้รถ ถ้าเรามาคู่รถใหญ่เราจะลำบากเลย เนี่ยสภาพถนนเวลาถ้าอยู่ในสภาพเช่นนี้นะถ้าช่วงเทศกาลนะ โอ้โห อย่าให้บอกครับ ว่ามันจะติดขนาดไหน
ถึงบางคายัง เลยไม่เลย
ไหน
เอ้าเลยบางคามาตอนไหนวะ
บ้านี่จะวัดสมานแล้ว
เออ
แต่บางครั้งรถติดๆยังไงนะ ไงเพื่อนๆกับเพิ่งลายตาครับ ภาพอาจจะเคลื่อนไหวดุกดิกดุกดิก วันนี้เรา ไม่ได้ใช้ระบบไม้กันสั่นครับเราไม่ได้ใช้เพราะว่า ชาร์จแบตไม่ทันครับ ก็เลยไม่ได้ใช้ เพื่อนๆทนนิดนึงครับ นี่ข้างหน้าเราก็คือวัดสมานครับ วัดสมานนี่เป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่ขึ้นชื่อ top 10 แล้วตอนนี้ครับ จะไปไหนก่อนเนี่ย
เข้ามาดูได้ไหม
ฮะ
เข้ามาไหม
อ๋อ
ดูของกันเลยไม่เสียเวลาตอนกลับ เพราะว่าเวลาเลยเยอะแยะ เรื่องตอนร้อนเนี่ยเหงื่อดี
โอ้โห โอ้ เนี่ยพอดีผมบอกว่า เข้ามาดูของก่อนเลยครับของโกดังญี่ปุ่นมือสองครับ
ลงได้ไหม ผมไม่ได้ดิ
ไม่ได้นู่นตรงข้างหน้านู่น นี่ครับโกดังญี่ปุ่นมือสองครับ แล้วมันจะขุดไปเรื่อยๆขุดจนมึงออกไม่ได้ ได้พูดเลยมันถมแล้วมันขุดแล้วถมแล้ว
เฮ้ย จะจอดตรงไหน
ก็วิ่งเลาะไปได้เนี่ยเลาะท้ายรถมันเนี่ย
อ๋อ
เราวิ่งท้ายเลาะไปครับไปได้อยู่ครับ คนก็ทำงานกัน
ของ
คนก็ทำงานกันครับ นี่เราจะมาดูร้านนี้ครับผมนะ
เราเป็นงานรอกันนะ
นี่ฮะ เราจะมาดูร้านนี้ครับว่ามันเป็นยังไงครับ
ข้างนอกจะไม่ร้อน
ไอ้เจ๊แอบข้างมัน
เนี่ย
โอ้ยแอบข้างมาได้ขวางทางเขา
ข้างไหนไม่ได้ ฟังข้างเขา
นี่เป็นร้านมันเป็นร้านขายสินค้าญี่ปุ่นมือสองครับ สินค้าเก่ามือสองจากประเทศญี่ปุ่นครับดูจักรยานครับเต็มเลยครับ เนี่ย จักรยานเต็มเลยครับ ข้างในก็จะมีพวกของใช้พวกเสื้อผ้าพวกของแปลกๆครับเป็นของญี่ปุ่นมือสองนะ เราจะได้แวะมาดูว่าจะมีอะไร น่าจับน่าใช้น่าชมบ้างครับ โอ้ดูครับดูนี่ครับชีวิตทำงานครับชีวิตกรรมกร ทำงานตากแดดอย่างเงี้ยครับข้างนอกนี่ร้อนขนาดไหนก็ต้องทนครับ เป็นอาชีพครับไม่ทำก็ไม่ได้กิน นี่แหละครับ ครับเอาไว้แค่นี้กันครับผมนะเอาไว้เจอกันใน ตอนต่อไปว่าผมจะไปที่ไหนกันต่อ วันนี้ก็ขอเดี๋ยวเข้าลงไปขอลงไปดูสินค้าก่อนว่าเป็นยังไงบ้างมีอะไรน่าชมบ้าง มีอะไรน่าดูน่าจับน่าใช้บ้างครับ เราจะเข้าไปดู ถามว่าเราจะไปเก็บภาพข้างในได้ไหมเราไม่แน่ใจครับ ว่าเขาจะให้ถ่ายหรือเปล่า เอาไว้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ